ครับ โนนไทยรถไถมือสอง บ่าวจงพาเลาะ สวัสดีครับ สวัสดีเช้า 22 เมษายน 2568 ครับ ใกล้แล้วเด้อพี่น้องเด้อ ใกล้สิฮอดลงไฮ่ลงนาแล้วครับ เอ้า ผู้ดี FC นะ เพิ่นให้รีวิวนะครับ เครื่อง 11 แรงว่าซั่น ระหว่าง rt กับ ET อันใดดีกว่ากันครับ โอ้ย จักสิตอบเพิ่นว่าจั่งใดพี่น้องเนาะ <laughs> อ่ะ เอาแบบง่ายๆนะครับ ผมว่าขึ้นอยู่กับความชอบของบุคคลเด้อ นะครับ ความชอบของบุคคลเป็นตัวตัดสินครับ นะ ขอยกตัวอย่างครับ ตัวนี้ครับ rt 110 ครับ ตัวนั้นก็ ET 110 เป็นตัวนู่นครับ นี่ครับเนี่ย เอาตัวนี้ก่อนดีกว่าเนาะ ตัวนี้เกิดก่อนครับ เกิดก่อนแต่เค้าโครงดีนะครับ ราคากะสิอยู่ถืกกว่านิดนึงครับตัวนี้ อ่ะ ตัวนี้เป็น 11 แรงครับ ET ครับ ยอดนิยมเลยแหละครับนี่ รถตลาดครับ รถตลาด ET ในรถตลาดครับ มีจำนวนปริมาณเยอะครับ นี่ประมาณ 3 ล้านกว่าคันครับ เนี่ยที่ผลิตออกมานี่ รุ่น S Series ก็คือคูโบต้าผลิตรถไถนานะครับ ครบ 3 ล้านคัน เพิ่นก็เลยผลิตรุ่นนี้ออกมาครับ นี่รุ่นท้ายๆแล้วครับนี่ พอรุ่นนี้ปุ๊บก็สิกลายมาเป็นรุ่นหางแดงตัวพุ่นครับพุ่น ค่อยมาเป็นหางขาวตัวนี้เนาะ นะครับ 11 แรงก็คือซ้ำกันละครับ 11 แรงเท่ากัน แต่ความใหม่ความเก่าแล้วก็ความขลัง ตัวนี้เป็นโครงบิ๊กจิ๋วมิเลเนียม 2009 ครับ เห็นบ่ ยังสวยๆอยู่เลยนะครับ ถึงจะเกิดก่อนแต่ว่าการใช้งานน้อยกว่านะครับ เกียร์เกอร์ดีครับ เสียงดีครับ ที่ฟังคลิปไปเรียบร้อย เอาสั้นๆครับ บ่ยาวครับ ตัดสินใจบ่ได้ครับ ลูกค้าต้องพิจารณาเองเนาะ อ่ะ มาเบิ่ง rt ประเทศนี้ rt ก็เป็นรุ่นใหม่แหละครับ ใหม่ขึ้นมาอีกสเต็ปหนึ่ง เสียงกะดีนะครับ เสียงดีกับคันนี้ก็คือเสียงดีนะครับ <laughs> ดีก็ว่าดี บ่ว่าดีก็ว่าบ่ดีแหละเนาะ แต่ว่าโครงก็คือนะครับ ตามการใช้งานเด้อนะครับ ตัวนี้เป็นโครงบิ๊กจิ๋วโฉมใหม่ครับ บิ๊กจิ๋วกันครับ ดูการใช้งานครับ ถ้าเปรียบเทียบกับตัวนี้ก็คือตัวนี้เกิดก่อนแต่ว่าใช้งานหน่อยกว่าครับ ขึ้นอยู่กับความชอบของลูกค้าเด้อ อ่ะ ตัดสินใจบ่ได้ครับ ส่วนราคาครับ ราคาหลักๆก็คือตัวนี้สิอยู่นะครับ เกือบ 30,000 ครับ เนี่ย เพราะว่ามันเป็นรุ่นใหม่มากนะครับนี่ ตัวพุ่นก็อยู่ประมาณ 20,000 กลางๆครับ 20,000 ต้นๆ ฮอด 20,000 กลางๆ ประมาณ 23,000 24,000 บ่เกินนี้นะครับ บอกราคาในตลาดครับ ขึ้นอยู่กับพ่อค้าสิต่อรองในส่ำใดเนาะ เพราะว่าตัวนี้มันเป็นรุ่นตัวนู่นครับนี่ ถ้าแยกขายกะ สมมุติผมแยกก็อยู่ประมาณ 14 15 ประมาณนี้ครับ 14 15 นะครับ ตัวนี้ก็แต่หัวก็ 20,000 ต้นๆแหละครับ อ่ะ พิจารณาครับ ลูกค้า ตัวใดดีบ่ดีก็คือนะครับ ตอบให้บ่ได้เนาะ มันขึ้นอยู่กับความชอบของบุคคลครับ สวัสดีครับ นี่เห็นบ่ ดูรถครับก็ดูผี เฮ้ย ไม่ใช่ดูผี ดูผิวพรรณ ไปเป็นทั้งผีแล้ววะนี่ ดูผิวพรรณ ดูการใช้งาน ตัวคุณว่าจะเก็บสีอยู่ครับนั่น ว่าจะเก็บสีให้อยู่ คุณ ใช้งานได้ดีทั้งสองคันเด้อสวัสดีครับ ยังว่างหลายคันครับ ใกล้แล้วครับใกล้บางออกบางออกแล้วเหลือประมาณ20แล้วครับตอนนี้ประมาณมี24ครับ ข้างหลังก็จะมีสยามอีกอยู่3คัน อุปกรณ์ล้อเหล็กคาดผานครับมีครบครับสาลีก็มีเด้อ นะครับสาลีกับบงปลายเติบไปละคุณสาลีคันหนึ่งที่ทั้งคุณละกะ อยู่ฝั่งโน้นก็ยังเหลือเยอะอยู่สาลี่6ล้อก็ยังว่าง สวัสดีอีกรอบครับ โอ้บรรยากาศครึมๆครับยังฝนติดตกนี่แหละ